สิบแปดโลเจ็ด
ถึงจะเดินทางเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยท้อ
แต่ว่าทางมันไม่ยากทางมัน
ในเมื่อสิ่งที่รอปลายทางคือพวกเธอ ให้ทุกคนไปชมความงามของทะเลหมอกที่ยอดเขานารายณ์กันนะคะ
ตีวงแล้วเนี่ย ล้อมหมดแล้ว
แอบเอาเป้า
เจอแน่นอน
ถ่ายให้
ว่า สุดไหม
ถึงแม้วันนี้น้องหมอกจะไม่ได้ขึ้นฟูเต็มทุกพื้นที่นะคะ แต่เราก็ชื่นใจค่ะที่ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนไปซึมซับบรรยากาศความสวยงามด้วยกันนะคะ
รีบลงไปไหนคะมิน รีบลงไปไหน ทะเลหมอกกำลังมา รักรักอีทิพย์ ถ่ายไปแล้ว คุยได้แล้ว